สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหยุดพักเรื่อง สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว แต่ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชม สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาภายในดาวของเรานี่แหละครับ ผมกำลังจะพาไปเยี่ยมชมหมู่บ้านที่ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ แต่ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ไม้ธรรมดานะครับ แต่เป็นไม้ที่จมอยู่ใต้เขื่อน นานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เอาไม้ที่อยู่ใต้น้ำในเขื่อนสิรินธรมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ กระซิบนิดนึง ผมได้ข่าวมาว่าไม้ที่อยู่ใต้น้ำในเขื่อนสิรินธรมีไม้แทบทุกชนิด ผมสนใจจะไปหาไม้ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นไม้ที่มีความลึกลับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส-สถิตอยู่ เอ่อ ไม้นั้นก็คือไม้ตะเคียนนะครับ ผมคิดว่าผมจะไปลองหาดูว่ามีเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ตะเคียนไหม แล้วก็ไม้อีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจ ก็คือไม้ที่เป็นมงคล ก็คือไม้พยุง ว่ากันว่าไม้พยุงเนี่ยถ้าใครมีไว้ ก็จะช่วยเกื้อหนุนช่วยพยุงชีวิตให้ดีขึ้น ถ้าเราโชคดีก็อาจจะได้เจอตามผมมาเลยครับ
นี่ถึงป้ายแล้ว ต้นไม้เยอะเลย สวนผักด้วย โอ้โหดูรากไม้ดูดิมัน จะไกล ถึงแล้ว ห้ามหยุด แล้วกลับรถตรงไหน
นี่อ่างเก็บน้ำจากเขื่อนสิรินธร เป็นแหล่งวัตถุดิบ ในการ หาไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ นี่คือไม้ใต้น้ำที่ชาวบ้านหามาได้ โดยการดำน้ำ นี่คืองานไม้ ทำยังไม่เสร็จ เป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ หนักมากนะ ต้องใช้หลายคนยกเลยทีเดียว ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็น ไม้ทุน ไม้ซุงทั้งท่อน ออกแบบตามรูปร่างของไม้ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัว แผ่นใหญ่มากๆก็มีครับ เป็นแผ่นเดียวเลย ไม่น่าเชื่อว่าไม้เหล่านี้จะอยู่ใต้น้ำ ลายไม้ก็จะมีเอกลักษณ์มีรอยแมลงน้ำกินตามเปลือกไม้ ทำให้ดูแตกต่างจากไม้ธรรมดาทั่วไป ชิ้นก็เลยมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน
อืมร้านค้าครับผม มีร้านค้าอยู่
เป็นร้านค้าของโอท็อปของสหกรณ์หรือเป็นของชุมชนนะใช่ไหมหรือว่าเป็นของชาวบ้าน
ใช่ครับ มันมีอยู่อันเจ้าเดียวครับผมที่ทำ
อ๋อเหรอ
ลงไป
ครับผม
นึกว่ามีเยอะ
ดูที่
ไม่มีครับมันไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์เหมือนอย่างนี้ครับผม
ๆมีของเยอะไหม
มีครับผม เยอะครับผม มีทุกอย่างเลยครับผม เอาทำเป็นพวกอะไรเป็นแก้วใส่อะไรนะมีเยอะแยะเลยครับผม มีทุกอย่างครับผม
ไกลไหม
ไม่ไกลครับ
ตรงแยกไหนครับ
แยกกันตรงร้านค้าครับผม ตรงร้านค้านั้น ประมาณหนึ่งสองสามเส้นที่เส้นที่สี่ครับผม
เส้นที่สี่ใช่ไหมแต่ว่าที่ร้อยเมตรนี่เลยเลยแยกนั้นไปอีกใช่ไหม
ครับผม เลยครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ลองถามดูไหม
หายสิ
ถามดู
หายแล้ว
ถ่ายอยู่
โทษนะครับตรงไหนที่ขายไม้เยอะๆตรงไหนที่เขาขายเฟอร์นิเจอร์ไม้เยอะๆครับ
ยังก็ค่ะ
ตรงไหนที่เขาขายเยอะๆขายโต๊ะเก้าอี้เยอะ
มันก็มีทั่วไปค่ะ มันไม่เยอะหรอก
มีทั้งหมู่บ้านครับ
ๆมีบ้านใครบ้านมันอย่างนี้บ่
จ้ามันมีบ้านใครบ้านมันอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ไม่มีที่เอามาตั้งขายริมทางบ่
นี่ค่ะ
ไม่มีครับ
ก็มีแต่
ถ้ากลุ่มโอท็อปมีบ้านนี่ครับ
ฮะ
กลุ่มถ้าโอท็อปมีบ้านคุณพ่อ
เออโอท็อป
เนี่ยครับบ้านแกตั้งขายอยู่ครับ
อ๋อครับขอบคุณครับแต่โต๊ะเก้าอี้ที่ขายโชว์เยอะๆไม่มี
เราก็ที่ก็เป็นทำบ้านใครบ้านมันอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีครับมีแต่ครับ
อ๋อทำตามสั่งทำตามออเด
ครับ
ทำตาม
อร์
ครับ
สั่งมีลูกค้ามาสั่งยังไงก็ทำตาม
นึกว่ามีเอามาโชว์แล้วเราก็เลือกเอาเลย
ถ้า gift shop มีบ้านพ่อกำปูนครับ
ถ้าเป็น gift shop ก็อยู่บ้านตรงข้างตรงข้างหน้านี่แหละค่ะ มีมีพวกมีของทั่วไปเลยค่ะ แต่อันนี้แค่ทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเป็นอันนี้เฉย
แต่ ถ้าทำโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ที่สำเร็จรูปแล้วไม่มีเหรอที่วางตั้งวางขาย
ๆก็
ที่
มี
แบบว่า
เสร็จแล้ว
ลูกค้าสั่งครับ
ฮะ
ลูกค้าก็สั่ง
ต้องสั่งเหรอไม่มีอันที่ขายตั้งโชว์ขายเลยเหรอ
ก็ต้องสั่งเอา ก็มีบางทีก็ที่ยังไม่ได้ขายก็มีแบบว่ามันเสร็จแล้วมีลูกค้ามาซื้อก็ยกขึ้นไปเลยก็มีแต่ว่ามันไม่เยอะค่ะ
อืม
มีบ้านนึงก็มีอยู่ประมาณชุดหนึ่งสองชุดแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ถ้าลูกค้ามาสั่งบ้านหนูอย่างเงี้ยสี่ห้าชุดก็ทำให้เขาอย่างนี้แหละ
อืม
แล้ววันสองวันเขาก็มาเอาอย่างนี้ค่ะ
อืม เมื่อก่อนเคยมาแล้วเขาตั้งโชว์ริมถนนโชว์ขายเป็นชุดๆไปเลย
อ๋อมันแต่ก่อนคงสงสัยจะมีมันมันมีแต่ไม้ไอ้นั่นไงไม้เกตแต่ตอนนี้มันมีไม้ทั่วไป ส่วนมากแต่ก่อนมันจะมีไม้มันปลาเยอะ ไม้มันปลากับไม้แคนส่วนมากอะแต่ก่อน
ไม้ตะเคียนมีไหม
มีค่ะนี่หนูกำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้นี่นี่ตะเคียนทองค่ะเนี่ย
อืม ไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อยากดูไม้